ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันอาทิตย์นะครับนะที่ 21 นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9นะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะชาวราศีกรกฎนะครับนะ ในช่วงของวันจันทร์นะครับวันอังคารเนี่ยนะครับดาวตนุรักเราคือดาวพระจันทร์อยู่ในราศีมีนเขาเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยมีความสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หาคนสนับสนุนอะไรต่างๆนะหรืองานการอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันติดติดขัดมันมีเกณฑ์ที่มันจะโอเคขึ้นนะเรารู้สึกชื่นอกชื่นใจขึ้นในช่วงของวันจันทร์และวันอังคารนะครับหลังจากนั้นนะครับนะวันพุธพฤหัสตานุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่นะครับในเรือนดาวกลางฟ้านะครับเรือนกลางฟ้าก็ต้องบอกว่าอยู่ในราศีเมษโอ้โหอยู่ในภพของกัมมะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับการกระทำความรับผิดชอบลักษณะต่างๆถือว่าให้คุณกระดวงชะตามากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับต้องระมัดระวังแล้วนะครับในช่วงของนะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะเกิดคาดนะครับนะบนท้องฟ้านะในดวงดาวก็จะแสดงผลเนี่ยในเรือนลาภะของเรานะ อันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของลาภผลอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะนะเสียหายเกี่ยวเรื่องของลาภผลลักษณะต่างๆแต่ถ้าเรามีสตินะครับก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับนะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับนะชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับวันอังคารดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยสถิตอยู่ในราศีตุลเราเรียกว่ากระดุมพระ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนะครับพันธุนะการเงินการทองเนี่ยก็สามารถเกิดจากผลประโยชน์ หลักทรัพย์อะไรของเราต่างๆนะครับบางคนก็นะครับได้เกี่ยวในเรื่องของดอกผลเกี่ยวเรื่องให้เช่าที่นะขายที่ขายทางมันออกได้หมดนะครับเพราะว่าดาวยังเดินดีอยู่นะครับเขาเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปในเรือนพันธุหลังจากนั้นนะครับนะดาวเนี่ยก็จะย้ายในวันที่17นะครับจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤศจิกก็ยังให้คุณนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวนะครับพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินยังให้คุณอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับนะก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะในวันที่17นะครับก็คือวันพุธพฤหัสอันนี้ก็ยังคงดีอยู่นะครับนะแต่หลังจากวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวจะเกิดคาดบนท้องฟ้า นะครับก็คืออาจจะทำให้เสียเกี่ยวเรื่องของนะครับการลงทุนนะครับลาภผลบุตรบริวารลูกน้องให้ระวังประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับนะถ้าเราไม่ประมาทนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นอะไรนะครับก็ปกติ นะครับก็คือเป็นแค่ช่วงดาวที่เกิดบนท้องฟ้าเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนดวงตกมากๆเนี่ยอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังก็ขอให้สังเกตง่ายๆแล้วกันนะครับนะว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามีอะไรยังไงเนี่ยก็ขอโทษขอโพยก็ไม่มีปัญหา นะครับหรือว่าอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นเรื่องแย่ๆไปได้นะอันนี้ในกรณีคนที่ดวงตกนะครับนะเพราะว่าดาวเนี่ยไปแสดงผลอยู่ในเรือนของลาภะก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียในเรื่องของลาภผลนะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเสียไปเกี่ยวเรื่องของความเพลิดเพลินต่างๆการพนันอะไรประมาณนี้นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะถ้าเกิดคนดวงตกก็จะเสียหายเกี่ยวเรื่องตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปกติก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวพระศุกร์โทษทีฮะดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเองเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎอันนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานจริงๆเลยนะครับและอีกเรือนหนึ่งในราศีนะครับ พฤษภโทษทีฮะนะครับในราศีเมษนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับในราศีพิจิกเป็นดาวเจ้าเรือนบุตรบริวารปุตตะไอเดียจินตนาการตอนนี้นะครับไปเทนะครับอยู่ในราศีตุลแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะไปจนถึงวันพฤหัสบดี นะครับดาวพระอังคารเนี่ยเสวยเทวีฤกษ์และได้นวังปุเอกอันนี้คือจะให้คุณกับดวงชะตาเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับต่างๆนะครับจะให้คุณนะดอกผลการเงินการทองอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับถ้าตัดสินใจและลักษณะต่างๆไม่ประมาทเลินเล่อก็สามารถที่จะนะครับให้ผลดีกับเจ้าดวงชะตาของแต่ละบุคคลได้นะครับก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับสำหรับดาวอังคารในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าให้คุณนะครับกับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วดาวพระอังคารทำงานเต็มที่นะครับเพราะว่าในช่วงของวันจันทร์วันอังคารอาจจะยังติดติดขัดขัดนิดนึงเพราะยังมีดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ยังมีดาวพระพุธนะเข้ามายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นด้วยนะฮะหลังจากวันพุธเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธท่านย้ายออกไปแล้วเท่ากับว่าดาวพระอังคารเนี่ยแสดงผลเต็มที่ในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวและเข้าฤกษ์ดีนะฮะแล้วก็ถือว่าชาวราศีกรกฎในจังหวะสัปดาห์นี้นะครับก็ยังให้คุณนะครับเกี่ยวในเรื่องของการงานการเงินนะครับและการก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนี้ถือว่ายังดีมากเลยนะครับนะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับดีมากเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง นะครับต่อไปนะครับนะดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยโอเคท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีเมถุนนะครับแล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหชาติที่แปลว่าสังคมการติดต่อก็ยังดีอยู่นะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับนะดาวพระพุธเองนะครับในช่วงของวันจันทร์ไปจนถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยยังเสวยฤกษ์เด็ดขาดอยู่นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็คำพูดคำจานิดหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นในวันศุกร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เราจะเข้าฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าเข้าฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับนะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการ สื่อสารนะการมีปฏิสัมพันธ์การเข้าหาผู้คนลักษณะต่างๆเนี่ยมันจะราบรื่นนะครับขึ้นนะครับก็ถือว่านะอิทธิพลฤกษ์ดีมากเลยนะครับนะส่วนในเรือนภพเรือนก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับดาวเจ้าเรือนสหชาติในราศีกันนะครับก็คือดาวพระพุธนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศี ตุลในช่วงของวันจันทร์วันอังคารเราจะเรียกว่าสหชาติไปพันธุจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยเข้าหาผู้คนแบบจริงจังแล้วก็จริงใจนะแล้วก็จะได้ผลดีพอสมควร นะฮะแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยนะครับดาวพระพุธปีนี้ไม่ให้คุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานนิดนึงก็หลักๆก็ ระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงนะครับสัปดาห์นี้นะครับชาวราศีกรกฎก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรามี เขาเรียกว่าระมัดระวังเกี่ยวเรื่องตรงนี้นะครับมันก็จะให้คุณแก่ดวงชะตานะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนสหชาของเราเองก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าสหชาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะก็ต้องบอกว่าชาวกรกฎนะครับนะชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับคุณจะต้องโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาสังคม มีการสื่อสารมีการปฏิสัมพันธ์มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยจะถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะอันนี้ถือว่าดีนะครับนะอะไรประมาณนี้นะเอาละอีกเรือนนึงนะครับใน ราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกภพวินาศนะครับวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีตุลนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะของในบ้านเสียหายหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะครับนะก็ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงในกรณีที่บางคนบางท่านดวงตกนะครับนะดาวพระพุธเป็นกาลกินีก็อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยมีปากเสียงกันได้เหมือนกันเพราะเขาวินาศแปลว่าความคาดไม่ถึงหรือความเสียหายนะครับแล้ววิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์ครอบครัวคนในครอบครัวนะก็จะมีปัญหานะครับสำหรับคนดวงตกนะครับหลังจากนั้นครับดาวเจ้าเรือนวินาศก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็ระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาทำอะไรก็อย่าประมาทถ้าทำอะไรเองได้เราก็ทำแต่ถ้าทำ ไม่ได้นะครับให้คนอื่นทำเราต้องมีการตรวจเช็คทุกขั้นตอนคุณก็นะครับจะปลอดภัยแต่ว่าสัปดาห์นี้อยากจะให้เช็คหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะเกิดคาดบนท้องฟ้าในช่วงของวันที่19 20 21นะครับนะก็ถ้าเราไม่ประมาทนะครับมันก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยจะดี นะเพราะตัวของเราเองเนี่ยก็ผ่านคาดกันมาเยอะถ้ามันไม่ใช่ดวงตกจริงๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวพฤหัสบดี นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวความสำเร็จในราศีมีนเราเรียกว่าสุภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับในราศีธนูก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะที่อยู่ในราศีกุมเนี่ยก็ยังคงทำให้ชาวราศีนะครับกรกฎยังคิดเร็วตัดสินใจเร็วอยู่นะก็อยากจะให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของตรงนี้เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีดาวอะไรไปส่งกระแสถึงนะครับดาวพฤหัสสักเท่าไหร่นะครับนะไม่มีเล็งไม่มีอะไรเลยนะครับก็ท่านก็ทำงานของท่านไปนะครับก็อาจจะทำให้เราหัวร้อนในบางครั้งนะครับก็อยากจะให้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้อยู่ในพื้นฐานของเหตุผลและความรอบคอบก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะส่วนนี้นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนสุภะไปมรณะในราศีมีนนะ สุภะไปมรณะเนี่ยตรงนี้ก็พยายามอย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับหรือมีปัญหากับคนที่มีอำนาจบารมีมากกว่านะครับนะให้เน้นไปในเรื่องของการบริการช่วยเหลือที่แคร์ดีกว่านะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตามากกว่านะครับนะเอาละนะส่วนในราศีกุมเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีพฤษภเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามรณะลาภะนะชาวราศีกรกฎก็ระมัดระวังนะครับนะเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตานะถ้าไปงานพิธีต่างๆอะไรประมาณก็ อะไรที่มีค่าก็เก็บไว้หน่อยนะครับอย่าโชว์อย่าอะไรมากนะเพราะว่ามรณะลาภะมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกคนอื่นมาเบียดเบียนเรานะครับในลักษณะต่างๆดูดีๆนะมือถืออะไรเงี้ยนะครับนะมีเกณฑ์หล่นหายหรือรักษาไม่อยู่อะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะก็ให้ระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษละกันนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยมีพฤติกรรมที่ประมาทเกี่ยวเรื่องของตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ช่วงนี้ให้รอบคอบมากขึ้นนะครับจะได้ไม่เกิดความเสียหายนะเพราะว่าเกิดคาดในเรือนลาภผลเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปเกิดคาดทั้งลาภผลแล้วก็ปุตตะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะการประมาทเลินเล่อมากกว่านะหรือบางคนเนี่ยชอบเสี่ยงชอบเพลิดเพลินพวกนี้นะก็จะเกิดอันตรายนะก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นะครับนะเอาละนะครับต่อไปดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในเรือนราศีเมถุนเราเรียกว่าอยู่ในภพวินาศนะครับนะแล้วก็เล็งกับดาวพระศุกร์ พระศุกร์ก็อยู่ในเรือนอริทั้งวินาศทั้งดาวเจ้าเรือนวินาศทั้งดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะก็เท่ากับดาวพระเกตในสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะฮะแต่ก็จะเริ่มเบาลงแหละนะครับนะเพราะว่าในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยโอเคเขาเพชฌฆาตฤกษ์อ่ะดาวยังดุอยู่ท่านยังดุอยู่นะครับนะแต่หลังจากวันพฤหัสไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยเบาลงแล้วเพราะจะเข้า ฤกษ์ดีนะครับเขาเรียกว่าจะเข้าเทวีฤกษ์แล้วก็จะเป็นฤกษ์ที่ให้คุณกับดวงชะตานะก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศี นะครับกรกฎเนี่ยให้สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะครับนะเพื่อป้องกันความเสียหายในลักษณะต่างๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของ คู่ครองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านตกอยู่ในภพอรินะครับนะแต่ว่าเสวยฤกษ์ดีก็คือเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะแต่เวลาดาวพระศุกร์ตกอริเนี่ยก็ระวังจะมีปัญหาปากเสียงเล็กๆน้อยๆของคู่ครองเพราะว่าด้วยดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยนะครับอันนี้ช่วยได้นะแล้วไม่มีดาวอะไรไปเกี่ยวข้องเนี่ย ชาวราศีกรกฎเวลามีปัญหาก็อาจจะหงุดหงิดงอนกันนิดหน่อยแหละแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่านะจะแบบโหแตกหักกันหรืออะไรยังไงนะผมมองว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะครับนะก็มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันอะไรแค่นั้นเองนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันมากกว่านะสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักนะโอเคส่วนหนึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นเกษตรและท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองแปลว่ามีเกณฑ์ที่ได้คู่ครองข้ามภพข้ามชาติอันนี้ดีนะแต่ว่าดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยทำให้งอน ทำให้งอนคู่ทำให้ อะไรประมาณนี้นะครับนะส่วน ในภพพฤหัสละกันในราศีกุมเนี่ยเราจะเรียกภพมรณะเนาะจะทำให้บางทีตัดสินใจเร็ว นะบางทีก็พูดไปแล้วปุ๊บมันตั้งเสียใจทีหลังอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะก็ให้เรามาระวังไว้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเข้าอีกนะก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับก็จะชื่นใจแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเรา ตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ